Um, he said that he feels surreal sitting next to the world class artists like you.
And I feel a little bit ugly right now.
<laughs> No, no, no.
Not true, that's not true.
He looks very handsome tonight too.
ขออนุญาตไม่แปลเมื่อกี้แล้วนะครับพี่อาร์ตครับ เชิญครับ
ครับก็มีความยินดีมากนะครับที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเมื่อกี้อย่างที่กล่าวกับท่านสื่อมวลชนแล้วนะครับที่ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของ The One Day ในปีนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเมื่อกี้ลืมบอก ถ้าเกิดว่าดูในเรื่องของอาความสำเร็จดีกว่านะครับ ก็ยอดสมัครบัตรเครดิตของเราในช่วงที่มีโปรโมชั่นพบ Mark Tuan เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ว้าว
เพราะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยพี่ก็ตกใจพอสมควรนะครับ เมื่อกี้ตอนที่เดินเข้ามาขึ้นมาจะร่วมงานเนี่ยก็เห็นน้องๆที่เขาเป็นแฟนคลับเนี่ยเริ่มเริ่มมีคิว เริ่มวนแล้วพี่ก็งงว่าตอนแรกเป็นแบบเอ้านี่เป็นแบบมีเซลล์หรืออะไรหรือเปล่า เพราะว่าเรา ไม่เคย experience ใช่ไหมแต่ว่าก็พอขึ้นมาก็รู้ว่าอ๋อโอเค ทุกคนมาเพื่อเพื่อเพื่อเจอคุณมาร์คนี่นะครับ ก็รู้สึกยินดีมากๆนะครับ แล้วก็หวังว่าปีหน้าคงมีอีเวนต์ดีๆ อย่างนี้ให้เราเป็นส่วนหนึ่งอีกครั้งนะครับ ก็ Central The One Credit Card นี่รู้สึก very honored to have you. um, we're very very privileged and, and we hope that um, we can join this uh, magnificent event again next year. Thank you.
ขอบพระคุณมากเลยครับคุณอาร์ต ครับ
We, we hope to see you next year as well.
Definitely. If you guys have me, I'll be here. <laughs>
Woo. Do you want it? Yes, this must have happened, right? ขอบคุณมากนะครับ คุณมาร์ค so um, uh, let me translate a bit from our executive. คุณอาทิตย์ said that because of you, thanks to you, the application rate of the credit card rises three hundred fifty percent. Yes, comparing to normal rate. Thanks to you. A round of applause. ปรบมือให้กับคุณมาร์คอีกครั้งหนึ่งนะฮะสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Yeah. It's thanks to the fans for supporting the event, you know.
น่ารักมากเลยพี่มาร์คบอกว่าเป็นเพราะแฟนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ Here he comes! Ladies and gentlemen, may I present to you our renowned artist คุณ Mark Tuan สวัสดีครับ Good to see you again. อีกครั้งนะครับขอเสียงปรบมือครับเป็นคุณ Mark Tuan นะครับ วินาทีแห่งความสุขวินาทีประวัติศาสตร์จริง ๆ ครับ อยู่เป็นเวทีกับเรานะครับ ตอนนี้นะฮะคุณ Mark Tuan นะครับ พร้อมกับผู้บริหารคนสำคัญทั้งสองท่านนะครับ โอ้โห The One Day ยิ่งใหญ่จริง ๆ นะครับ What a great day today to have you here. Thank you very much. Wow สุดยอดจริง ๆ นะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ All your fans are here. คุณมาร์ค first of all, would you like to say hi to your fans?
Uh, hello everybody, สวัสดีครับครับ
น่ารักมากๆเลยนะครับ พี่พี่ผู้บริหารก็รับไหว้แล้วก็สวัสดีกันด้วยนะครับ บรรยากาศเป็นกันเองมากๆเลยนะครับ This is so good, the vibe is so good. So โอเค ตอนนี้พี่พี่สื่อมวลชนเริ่มถ่ายภาพนะครับ Have a seat first. เรียนเชิญนะครับ นั่งก่อนดีกว่า โอ้โห วันนี้ตื่นเต้นไปด้วยครับ So exciting for this big big day, right?
Yes.
<laughs> So how do you do?
Good, how are you?
Yeah, I'm doing doing great.
Nice to see you again.
Nice to see you again too. So วันนี้นะครับก็คือทักทายกันนะฮะว่าเขาสบายดีนะครับ เริ่มต้นนะฮะขออนุญาตคำถามแรกเลย มาทางผู้บริหารของเราก่อนดีกว่า คุณกวินครับ อยากทราบครับ งานครั้งนี้ the one and only คนเดียวที่คิดถึงเลย คุณ Mark Tuan ทำไมถึงเป็นคุณมาร์คครับ
ก็จริง ๆ แล้วถ้าเกิดเมื่อกี้เห็นวิดีโอไลฟ์วิดีโอก็ก็
เข้าใจเลยใช่ไหม
เข้าใจอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องอธิบายมากมากกว่านั้นแล้วครับ
ชัดเจนครับ
ก็ตอนตอนที่เราเราคัดเลือกเราก็มีการสอบถามคนหลาย ๆ คนเหมือนกัน แล้วก็ Mark Tuan ก็ถือว่าเป็นเป็นคนหนึ่งที่เอ่อทาง Membership ของเรามีความปลื้มมาก แล้วก็ชัดเจนมาก ๆ เลยว่าทุกคนก็มีมีมีความประทับใจกับกับ World Class เขาเรียกว่า Celebrity คนหนึ่งที่ที่คนไทยนี่ชอบกันหมดทั่วประเทศอยู่แล้วครับ
ครับ So I asked him why why you? He said that did you see the live video right there here? Yeah, that's the reason. All the fan, our uh, the one members, all your fans. So that's why the only one is you.
Thank you. Thank you.
That's the reason.
Anytime.
Thank you for having me. <laughs>
<laughs> Sure, it must be you. Okay, let's move back to พี่จ๋านะครับคุณมาร์ค Okay, so <laughs> as we all know that this this is the greatest event of the year um, by the one that we collaborate with Central The One Credit Card. You play a very important role to be a part of this huge event. How do you feel?
Um, I feel very honored to be a part of this, and uh, I just want to thank, you know, um, them just for giving me the opportunity. And uh, yeah, I think a lot of fans came out to show a lot of support um, for this day, and uh, I think um, it's it's been great so far. So, you know, I look forward to the future.
ครับก็เป็นวันที่ดีนะครับ ก็ขอบคุณที่วันนี้ได้มีพี่มาร์คมาอยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่วันนี้ให้เอ่อการสนับสนุนแล้วก็มาส่งกำลังใจให้กับพี่มาร์คเยอะมากๆเลยดีใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งกับงานครั้งนี้นะครับโอเค let's ask to คุณกวิน once again, our executive. อยากรู้ครับคุณกวิน ความประทับใจของการได้จัดงานครั้งใหญ่ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ผมจริงๆเราต้องต้องขอบคุณทุกคนที่ที่เกี่ยวข้องในการที่ทำให้งานตรงนี้เกิดขึ้น ไม่ว่าพนักงานหน้าร้านในการที่จะเชียร์แล้วก็บอกให้ให้ทุกคนได้ได้รู้ว่ามีงานตัวนี้มี Mark Tuan มาอยู่นะครับรวมถึง partner ของเราแต่ละคน Central The One Credit Card ก็ก็ช่วยร่วมมืออย่างอย่างเต็มที่ในการที่ทำให้งานตัวนี้เกิดขึ้นได้ partner ของเราทุกคนในในในเครือเซ็นทรัลทั้งหมดที่ร่วมมือกันช่วยแรงไม้แรงมือทั้งหมดในการที่ดึง ให้มีโปรโมชั่นดีๆ ให้กับ member ของเรา มี engagement ดีๆ ให้กับ member ของเราเพื่อให้วันนี้เกิดขึ้น รวมถึงพนักงานของของ The วัน ด้วยทุกคนที่จริงๆแล้วกว่าจะทำให้งานตัวนี้เกิดขึ้นได้เราใช้เวลาน่าจะเกิน หก เดือน ในการที่จะมาคุยว่าจะเอาใครมาอันแรก อันที่สอง work กับ partner แต่ละคน รวมถึงระบบหลังบ้านในการที่ต้องสร้างขึ้นมาเพื่อให้แฟนแต่ละคนมา register แล้วก็มาร่วมงานทุกๆวันนี้ด้วยครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยครับ
Um, I just want to thank everybody for supporting uh, The One, this event. And I know there's, you know, a lot of people behind the scenes preparing this event, and uh, I want to thank everybody. And I want to thank you guys for giving me the opportunity. And uh, I'm just glad to be here. And um, yeah, I was just, I'm just glad to see all the fans and get to meet everybody. Yeah.
And we are so thankful as well.
Enjoy Bangkok.
Yes, definitely. All the, always.
Thank you. โอ้ยนะฮะเต็มไปด้วยคำว่าขอบคุณจริงๆบนเวทีแห่งนี้นะครับพี่มาร์คขอบคุณจริงๆ ขอบคุณแฟนๆขอบคุณสมาชิก The วัน ขอบคุณทุกคนนะฮะที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้งานครั้งนี้ได้เกิดขึ้นนะครับ เอาละครับทุกท่านครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นความสุขนะฮะเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาสมาชิก The วัน นะครับที่มีสิทธิ์ร่วม Meet and Greet ก็เตรียมตัวเลย ประตูจะเปิด สิบหกนาฬิกาให้เข้าร่วมสู่โซนกิจกรรมนะครับ Obviously this is an historic day, so ladies and gentlemen, let's take this moment to capture the memorize to, to memorize all the moments, right?
That's it.
Okay, let's have a photo session. ขอเรียนเชิญนะครับถ่ายภาพร่วมกันนะครับพี่มาร์ค kindly stay with us a bit longer yeah on the stage. ช็อตที่หนึ่งนะครับ เรียนเชิญครับพี่มาร์คอยู่กับเรา คุณมาร์คแล้วก็คุณกวินครับ เอ็ม ดี จาก The One นะครับ เรียนเชิญนะครับพี่พี่ๆสื่อมวลชนครับ เรียนเชิญพี่พี่ๆสื่อมวลชนกล้องไหนยกมือเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆทั้งผู้บริหารจาก The One และจาก Central The One Credit Card ด้วย เรียบร้อยไหมครับพี่พี่ๆสื่อมวลชนครับ At the left hand side. โอเคไหมครับ อีกนิดเดียวครับ ดีครับ โอเค ถ้าเกิดพร้อมนะครับ One two three. That's great. Can you strike the one pose?